การเป็นคนดีก็คือว่ารวมหลายอย่างครับรวมทุกอย่าง กลายเป็นคำว่าเป็นคนดีครับ คือดีนี่คือดีที่สุดแล้วคือเอามารวมทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะเป็นสิ่งไม่ดีก็มีกฎดีๆให้อยู่แล้ว ที่ในหลวงคิดมาครับคือมีสิ่งดีๆให้ให้เราอยู่แล้วครับแล้วแต่คิดว่าเราจะเราจะ ทำหรือเปล่าแล้วแต่เรา ถ้าเกิดว่าจะให้ผมเลือกเดินตามทางพระองค์ สัก ทางหนึ่ง ผมขอเลือก มีสัจจะเหมือนในหลวงครับเพราะว่าในหลวงท่านพูดแล้วท่านก็ทำตามที่ท่านพูดครับ ท่านทรงไม่ละทิ้งประชาชนครับ ผมขอให้ท่านมีอายุยืนนานอยู่กับพวกเราตลอดไปครับ ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงครับ